ตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับอาจารย์พิสิทธิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่
ซึ่งเมื่อครั้งก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับอาจารย์พิสิทธิ์เคยออกรายการของเรามาแล้วครั้งหนึ่งในเรื่องการควบคุมโดรนเป็นร้อยลำเพื่อแปลอักษร
ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้มาเห็นโดรนนี่ใหญ่มากอันนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้วยังไงครับ
ครับก็เรียกว่าลำใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแตกต่างตรงที่ว่าอันนี้ใช้ในภารกิจดับเพลิงซึ่งแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือบินขึ้นไปแปลอักษร
ครับ แปลอักษรให้สวยงาม
เป็นดวงไฟให้สวยงาม
และตอนนี้อยู่กับทีมวิจัยนะครับที่บอกเลยว่าคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับอาจารย์
ครับ
ครั้งก่อนเนี่ยการบินโดรนเป็นแปลอักษรเนี่ยใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งนั้นยังไงบ้าง
ก็คือจะบอกว่ามันก็คือใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่แตกต่างตรงที่ว่าเราประยุกต์จากการที่เป็นลำเล็กและบินแปรอักษรเพื่อให้คนดูเพลิดเพลิน
ครับ
มาเป็นโดรนดับเพลิง
ฮะ
ดับไฟป่าหรือเกิดไฟไหม้ในชุมชน
โดรนดับเพลิงน่ะมีกี่แบบครับอาจารย์
ก็ตอนนี้เราทำไว้2แบบแบบหนึ่งก็คือแบบฉีดน้ำอีกประเภทหนึ่งก็คือโดรนที่บินขึ้นไปแล้วทิ้งลูกบอลดับเพลิงระบบอัตโนมัตินี่บอกได้เลยครับว่าเด็กๆนักวิจัยเหล่านี้เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ครับ นั่นนะ
ใช่ครับเพราะว่าออกมาจากมันสมองเขา
คอมพิวเตอร์กับโดรนมันช่วยกันยังไงครับ
ครับก็คือตัวโดรนเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยแท็บเล็ตที่วางอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาครับซึ่งเวลาการใช้งานจริงๆก็คือคนควบคุมเนี่ยแค่
ครับ
mark ตำแหน่งพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้ครับอาจจะแบบเป็นบอกไปเป็นตำแหน่งแบบกว้างๆไม่ต้องระบุตำแหน่งที่ชัดเจนมากก็ได้ตัวโดรนเนี่ยจะทำการบินสำรวจหาพื้นที่ตรงนี้ครับตามจุดเพื่อที่จะรู้ว่าจุดไหนพิกัดไหนที่เกิดไฟไหม้ที่แน่ชัดซึ่งการ
ครับ
detect ความร้อนหรือการทิ้งลูกบอลเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดตัวโดรนจะมีกล้อง thermal แล้วก็กล้อง visible ทั่วไปเนี่ยช่วยในการให้คนมองเห็นภาพปัจจุบันได้ด้วยแล้วก็มีกล้อง thermal คอย detect จุดความร้อนเพื่อที่จะระบุตำแหน่งที่ทิ้งไปครับ
ครับ แล้วรัศมีที่ทำการนะครับมันจะดับเพลิงกี่เมตรยังไงบ้าง
ก็คือตัวนี้จะมีรัศมีการดับเพลิงอยู่ที่ 5 ตารางเมตรต่อลูกครับ
โอ้โหถือว่าดับได้ใช้ได้เลยแหละ
ใช่ครับ
เอาละเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามันดับได้จริงและผลงานจะเป็นยังไง
ครับ
กับฝีมือสมองของคนไทย
ใช่ครับ
ไปอึ้งเสียวกันครับ
ได้ทำความรู้จักกับทีมนักประดิษฐ์รวมไปถึงโดรนที่สร้างมาเพื่อใช้สกัดอัคคีภัยกันไปแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะไปชมผลงานการสร้างสรรค์ครั้งนี้ด้วยตาของคุณเองแล้วล่ะครับคุณผู้ชมมาดูไปพร้อมกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนกัน
เอาละครับตอนนี้เราลงพื้นที่จริงๆครับกับโดรนดับไฟในแบบที่
ครับ
1ใช้ยังไงครับวันนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่าอันนี้ด้วยการต่อสายยางแล้วมีปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างจบเลยเราสามารถที่จะไปต่อเข้ากับก๊อกน้ำที่ไหนก็ได้ในชุมชน
ครับ ครับ
ในขณะที่รถดับเพลิงที่ต่อสายยางขึ้นตึกเนี่ยเข้าไม่ถึง
ครับ ตึกก็คือชั้นบนไฟกำลังไหม้อยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้จะเอาโดรนไปดับไฟ
ใช่ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเราไปอึ้งทึ่งเสียวพร้อมกันครับ
3 2 1 ไป
ไปแล้วลอยไปแล้วครับโอ้โห ความแรงของใบพัดอาจารย์ไปแล้วครับ
14,000 รอบต่อนาทีทำให้สามารถยก โดรนขึ้นสู่ท้องฟ้าได้
ข้างล่างก็จะมีปั๊มน้ำ
ใช่ครับ
นะครับต่อสายยางขึ้นไป
ใช่
โดรนก็บินเอาสายยางขึ้นไปพร้อมพ่นน้ำไปด้วย
ใช่ครับ
เอาละครับดูครับ
ซึ่งนักบินที่บินอยู่ก็เป็นนักบินฝึกหัด
ครับ
นักบินมือใหม่เลย
มือใหม่เลย
ครับสมาคมมันจะฝึกนักบินใหม่ทุกครั้งในการที่จะนำโดรนบินขึ้นสู่ท้องฟ้าเราจะได้มีนักบินฉีดน้ำทั่วประเทศครับ
นี่ คือมีต้นกล้าพร้อมที่เป็นป่าใหญ่
ถูกต้อง
นี่
พี่
ไปแล้วครับ
ครับ
ไปแล้วดับไหมดับหรือไม่
ดับแน่นอนถ้าขึ้นสูงอีกนิดนึงได้เลยครับขึ้นสูงอีกนิดนึงโดนขึ้นสูงอีกนิดนึง
นี่ครับมีคนคอยสั่
ขึ้นสูงครับขึ้นสูงไม่ใช่เข้าใกล้ขึ้นสูงโอเค
งการทางวิทยุนะครับ
สำหรับโดรนดับเพลิงรูปแบบแรกก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กำราบเปลวไฟที่เกิดในตึกสูงแหละครับคุณผู้ชม โดยโดรนจะบรรทุกสายยางขึ้นไปฉีดน้ำบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ซึ่งผู้ควบคุมโดรนจะสามารถมองเห็นตำแหน่งของโดรนและภาพของสถานที่เกิดเหตุอย่างใกล้ชิดผ่านกล้องที่ติดเอาไว้อีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
ผ่านไปนะครับกับการดับเพลิงในที่สูงโดยใช้โดรนบินไปเอาสายยางไปฉีดเพลิง
ใช่ครับ
ตอนนี้เพลิงดับเรียบร้อยตอนนี้หลังของเรานี่มีโดรนอยู่4ลำ
ใช่ครับ
อันนี้จะดับยังไงอาจารย์
ชุดนี้จะบินขึ้นทีเป็นฝูงเลยเมื่อกี้โดนฉีดน้ำขึ้นหนึ่งลำแต่ถ้าโดนดับเพลิงโดยการใช้บอลทิ้งลงไปเพื่อดับเพลิงเนี่ยเราจะขึ้นหลายๆลำในเวลาเดียวกันได้ทันที
ครับ ครับ ครับซึ่งตอนนี้นะครับเพลิงนี้เราจุดไฟอยู่ด้านหลัง
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวโดรนจะบินขึ้นไป
ใช่ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วโดรนครับเตรียมตัว ดับเพลิงเลยครับ
ครับ
เฮ้ยไปแล้วครับ
ไปลำที่หนึ่งลำที่หนึ่งขึ้นแล้วนะครับลำที่หนึ่ง
ลำแรก ผ่านไป ลำที่สองค่อยๆผ่านมา
ครับ
ลำที่สามก็ค่อยๆผ่านไปโอ้โห มาแล้วครับ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมครับลำสามไปแล้วลำที่สี่ กำลังจะตามไปติดๆโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้ว เป็นขึ้นอย่างสวยงาม อ้าวพร้อมแล้ว
อันนี้อึ้งทึ่งเสียว
เรามาอยู่ด้านตรงไฟเลยอาจารย์ไป
ครับ
มาครับตามมาตามมา
โอเค
ต่อกันด้วยฝูงบินดับเพลิงวงกว้างที่มากันเป็นขบวนซึ่งหลังจากโดรนเหล่านี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทีละลำจากระบบคอมพิวเตอร์พวกมันก็จะเริ่มออกค้นหาจุดเกิดเหตุด้วยกล้องจับความร้อนส่วนการสกัดเพลิงไหม้จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม
เอาละครับตอนนี้นะฮะโดรนก็บินมา โดรนก็ค่อยบินมาครับตอนนี้บินอยู่4จุดด้วยกัน
ครับ
อย่างที่เห็นอาจารย์
ใช่ครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยโดรนเขาจะเป็นยังไงอาจารย์
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยตอนนี้โดรน survey ทุกลำจะ survey ตัวไหนมีไฟ
ลำนี้เจอ
ลำนี้เจอแล้วครับ
อ้าวเจอแล้วฮะตอนนี้เจอแล้ว
พอลำนี้เจอปั๊บเขาจะส่งสัญญาณไปทุกลำว่าเจอไฟอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ทุกลำรู้หมดแล้ว
รู้มาแล้วครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง
ขั้นตอนต่อไปลำที่เจอก็จะลดระดับลงมาครับเพื่อทิ้งบอลดับเพลิง
เอาละครับตอนนี้ลำแรกที่เจอแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้เขาประเมินผลแล้วครับพอประเมินเสร็จปุ๊บว่าเขาจะต้องทิ้งตรงไหนเขาก็จะสไลด์โดรนเข้ามาครับ
ครับ ตอนนี้ใกล้เข้ามา ใกล้มาหากองไฟแล้ว มาแล้วครับประมาณ10 เมตร10 เมตรลอยลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงสี่ลูกเลย
<laughs> ตอนนี้พอลงสี่ลูกปั๊บ
เอา
ยังไม่ดับ
ที่เราเห็นนะดับไปหน่อยนึง
ครับดับไปหน่อยนึงเพราะฉะนั้น
แต่ข้างๆนี้ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับเพราะฉะนั้นลำที่เหลืออยู่จะเข้ามาทำภารกิจต่อครับ
มาครับลำที่สองนี่ก็มีหนึ่งลูกใหญ่ๆมาแล้วครับปล่อยลงมาแล้วตรงกลางเฮ้ยโอ้ย
ชีวิตคน
กระจายขนาดนี้เหรออาจารย์
ครับอันนี้คือลูกใหญ่เห็นไหมไฟตรงกลางหายหมดเลย
หายหมดแล้ว
ต้องบอกว่าปฏิบัติการทั้งหมดที่เห็นไปนั้นมันเป็นระบบอัตโนมัติที่เกิดจากสมองสองมือของนักวิจัยชาวไทยซึ่งสร้างแอปพลิเคชันไว้ควบคุมโดรนเหล่านี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานอันสูงสุดก่อนที่เปลวไฟจะก่อความเสียหายนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมสุดยอด
สุดยอดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของโดรนดับเพลิงนะครับที่อาจารย์พิสิทธิ์และเหล่าบรรดาลูกศิษย์นะครับได้ร่วมมือการคิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อมุ่งหวังที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาสกัดกั้นและหยุดยั้งเพลิงไหม้นะครับและวันนี้ครับต้องขอบคุณอาจารย์พิสิทธิ์และก็น้องๆทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับและผมขอการันตีว่านักประดิษฐ์ฝูงบินดับเพลิงอึ้งทึ่งเสียว